ทุกคนนี้เราก็จะมาอยู่กับถุงสุ่มปากนะ ก็จะ ในระดับ สีส้ม สีส้ม ปากสีส้มคือหาง่าย ปากสีเขียวหาง่าย ปากสีม่วงปานกลาง สีฟ้าปานกลาง สีแดงหายาก และ หายากมากคือ secret นะทุกคน มา อันนี้เป็นถุงที่เราทำเองนะ แต่เราจะอยากให้ทุกคนลุ้นว่าเราจะได้สีอะไร และระหว่างที่เราแกะซองเนี่ยเราจะมีอะไรจะบอกทุกคนด้วยนะว่า Roblox เราโดนแบนนะ ก็ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิป Blox Fruits ต่อแล้วนะ เพราะว่าเราโดนแบนแล้ว ก็ต้องฟาร์มใหม่ ก็ขอโทษด้วยนะทุกคน เอ๊ะ มาแกะได้แล้วทุกคน ให้ทายก่อนว่าจะได้ไหน เราดูการ์ดเลยนะ เดี๋ยวเราเปิดการ์ดให้ดูเลย เอ้ยเดี๋ยวไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาของอย่างอื่นมาโชว์ก่อน อันนี้เอาว้าย เป็นไงทุกคน มาทุกคน ของในถุงก็จะมีอันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไรนะ มันบีบไม่ได้เลย ฮะ อันนี้บีบได้แน่นอนนะ เพราะเราใส่ ใส่นี้ไป อันนี้ก็นานมากเลยนะคลิปนี้ เราบอกเลยเพราะว่ากว่าเราจะไปเปิดปากเอง กว่าเราจะหยิบของออกมาอีกนานมาก มา และเราก็จะมา ดูว่าคุณได้อะไร ทุกคนคอมเมนต์ก่อนนะ คอมเมนต์ก่อนอย่าขี้โกงนายนายอย่าขี้โกง คอมเมนต์มาว่าเราได้สีอะไรให้ดู ถ้าทุกคนทายถูก ถ้าใครทายถูกอ่ะ เราจะไป ติดตามช่องนั้น มา คุณได้ แน่เดี๋ยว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 เรายังบอกไม่ได้ ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละ มันเบอร์นะมันกลับด้านทุกคน คนได้ ปานกลางค่ะ เราได้ปานกลางสีฟ้านะ เราทำเองเลย มา นี่ อันนี้เป็นสีฟ้า อันนี้เป็นสกุชชี่น้องนะ กุชชี่เอามากิน เอามากินได้ด้วยนะ อืม เอ้ยเดี๋ยวเอาออกไม่ได้เอาออก นุ่มมากทุกคน อันนี้จะเป็นช่องใส่สองที่นะ ช่องด้านหลังเนี่ยจะเป็นช่องใส่ของ พวกของกิน ส่วนช่องด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นช่องที่รับเศษอาหาร เวลาเอาอะไรเข้าไปกินแล้วก็จะได้เอาไปเก็บไปได้นะ ที่เราไม่อยากทำช่อง โอ้ ป้ามันเยอะมากทุกคน เราจะรีวิวหมดไหมเนี่ย มาอย่างแรกเลย เป็นน้ำนะทุกคน จะเป็นน้ำสีฟ้า เป็นน้ำบลูเบอร์รี่ ดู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 ได้ดูได้นี่ มา อันต่อไปจะเป็น เอ่อ อันนี้เป็นลิ้นนะทุกคน อ่ะ เป็นขนมลิ้นนะ เข้าไป อึ๊บ แล้วก็อันต่อไปจะเป็นช็อกโกแลต ไม่ใช่หรอก เป็นช็อกโกแลตสีฟ้านะทุกคนบอกเลย ฟ้ามาก อืม จุ๊บ มาดูอันต่อไปกัน อันนี้ก็จะเป็นช้อนนะทุกคน เป็นช้อนที่กินได้ เป็นช้อนบลูเบอร์รี่กินได้ อันต่อไป จะเป็นอันนี้นะ น้องจะมี แท่ง อันนี้จะเป็นแท่ง จะเป็นเพชรนะทุกคน จะเป็น แถบนี้กินได้ เราจะรีวิวแบบนี้เลยนะ เราจะไม่ทำแบบทำท่ากินนะ เพราะ มันจะเสียเวลาทุกคน นี่เป็นวุ้นนะ นี่คือวุ้น อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเยลลี่เป็ดนะ ติดมาด้วย วุ้นจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ นี่คือวุ้น เมื่อกี้เยลลี่เป็ด มีอีกทุกคนมีอีกมีอีกอีกเยอะเลย อันนี้จะเป็น เยลลี่นะ เยลลี่สีฟ้า เยลลี่ยาว อันนี้จะเป็นวุ้นเบอร์เบอรี่อีกอันนึงนะเป็นวุ้นอันอยากกินได้ ไป รีบดีกว่าเล่นมานานแล้ว ส่วน อันนี้เป็น เม็ดบลูเบอรี่นะ โหไม่ของด้วย อันนี้เป็นเยลลี่หมี ยังไม่อีก อันนี้เป็นเพชรนะเป็นขนมเพชร ถ้าเราจำได้นะมันน่าจะมีถุง ถุงขนมเม็ดจิ๋วอยู่นี่ นี่เจอแล้วนี่คือถุงขนมจิ๋วนะ มีขนมอยู่จริงๆมันมีด้านในอยู่จริงๆแต่ว่า มันจิ๋วเกินไปเราไม่สามารถออกมาได้นะทุกคน แล้วเราขอเก็บของเข้าไปไว้ก่อน เราขอไปกันนะทุกคนบ๊ายบายโอกาสหน้าเจอกันนะ